เว้นบาปเหมือนเว้นยาพิษและทางมีภัย พระพุทธภาษิตวานิโชวะพยังมัคคังอัปปะสัทโทมหัทโน วิสังชีวิตุกาโมวะปาปานิปริวัชเย แปลความว่าบุคคลพึงเว้นบาป เหมือนพ่อค้าผู้มีพวกน้อยมีทรัพย์มากเว้นทางที่มีภัย และเหมือนบุคคลผู้รักชีวิตเว้นยาพิษเสียฉะนั้น อธิบายความ ได้พรรณนามาแล้วในเรื่องต้นๆว่าบาปน่ากลัวอย่างไรควรรังเกียจอย่างไร ให้ทุกข์อย่างไร ในที่นี้จะพรรณนาถึงวิธีเว้นบาปพอสมควรแก่เรื่องราว ประการแรกผู้ปฏิบัติธรรมพึงพิจารณาให้เห็นโทษของบาปว่า เป็นสภาพอันต่ำทรามเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า พิจารณาให้เห็นภายในอบายภูมิมีนรกและกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ว่าความทุกข์เหล่านั้นเกิดเฉพาะแก่ผู้มีบาปผู้ไม่มีบาปหาได้รับทุกข์เช่นนั้นไม่ ประการที่สอง เมื่อจิตได้พิจารณาเห็นโทษของบาปอย่างแท้จริงดังนั้นแล้ว พึงพิจารณาถึงตนว่าโดยกำเนิดการศึกษาอายุสิ่งแวดล้อมการอบรมเกียรติยศอิสริยยศและบริวารยศ เป็นผู้ไม่ควรทำบาป เพราะได้กำเนิดดีแล้วคือกำเนิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา หากทำบาป ลามกชาติต่อไปจะต้องตกลงไปในกำเนิดต่ำเช่นนรกและกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ภพเหล่านั้นยากแก่การทำความดี ถอยหลังลงไปมากยากแก่การตั้งตนใหม่ เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีโอกาสได้ศึกษาแล้วก็ควรรักษาฐานะของตนไว้ หรือส่งเสริมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ควรให้บาปลากลงไปในทางต่ำ อันหนึ่งอายุของคนเราก็ไม่ยืนยาวเท่าไหร่นักไม่ควร พลาดเสียโดยการทำบาป ควรให้อายุล่วงไปด้วยคุณงามความดี จะได้ไม่เสียใจภายหลัง การศึกษาที่ลงทุนลงแรงกันก็เพื่อให้คนเป็นคนดี การทำบาปเป็นข้าศึกกับความเป็นคนดี ยิ่งทำบาปมากเท่าใดความเป็นคนดีก็ลดน้อยลงเท่านั้น ทุนรอนที่ลงไปในการงานศึกษาก็เสมือนสูญเปล่ายิ่งมีผลร้ายเสียอีกเพราะศึกษามากฉลาดรอบรู้มาก แต่จิตใจไม่มีธรรมย่อมหาโอกาสทำบาปได้มาก เกียรติยศ เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตคนเพราะทำให้สบายใจในสังคม อิสริยยศให้ความสะดวกความคล่องในการบริการยศก่อให้เกิดความอบอุ่นใจเหมือนอยู่ในหมู่ญาติ ยศเหล่านี้ย่อมถูกความชั่วทำลายได้หรือสามารถสิ้นไปได้เพราะการประกอบกรรมชั่ว แต่ย่อมเพิ่มพูนขึ้นด้วยการประกอบกรรมดี อันหนึ่งบุคคลควรพิจารณาถึงตนว่า บัดนี้เรากำลังเวียนว่ายอยู่ในสังสารทุกข์ต้องเกิดแก่เจ็บตายมีความโศกเศร้าเสียใจติดตามพัวพันอยู่ในชีวิตไม่ได้ว่างเว้น ไฉนหนอเราจะพ้นจากทุกข์ได้ เราควรเว้นบาปทุจริตทั้งปวงเพื่อความพ้นทุกข์ การปรารภตนแล้วเว้นบาปบำเพ็ญความดีอย่างนี้ท่านเรียกว่าอัตตาธิปไตย ประการที่สามควรระลึกถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ญาติพี่น้องตลอดถึงมิตรสหายที่เป็นกัลยาณมิตรว่า ถ้าเราทำความชั่วจนต้องเสียชื่อเสียงหรือต้องเสียคนไป ถ้าเหล่านั้นจะเสียใจเพียงใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ ท่านจะเสียใจมากกว่าคนอื่นเพราะท่านกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูมาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก เสียสละทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา และกำลังใจทั้งมวล มุ่งปลูกฝังลูกตั้งความหวังไว้ว่าจะได้ชื่นชมความดีของลูก แต่กลับได้ยินได้ฟังแต่เรื่องชั่วร้ายของลูก ลองตรวจดูเถิดว่าท่านจะผิดหวังเพียงใดปวดร้าวใจเพียงใด เป็นการทำลายจิตใจของท่านเพียงใด การสั่งสอนปลูกฝังคนได้ดังใจนั้นเป็นความสุขใจอย่างยิ่งประการหนึ่ง ในทางตรงกันข้ามก็ต้องพบกับความเสียใจอย่างยิ่งเช่นกัน การพิจารณาถึงผู้อื่นแล้วเว้นความชั่วประพฤติความดีอย่างนี้ท่านเรียกว่าโลกาธิปไตย ประการที่สี่ ควรระลึกถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าและบัณฑิตทั้งหลายได้แสดงไว้ เป็นธรรมอันทำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นทุกข์ได้จริง ทรงสอนให้เว้นบาปก่อนเป็นการป้องกัน เหมือนป้องกันเชื้อโรคมิให้เข้าสู่ร่างกาย ทรงสอนให้ทำความดีให้พรั่งพร้อม เหมือนการบำรุงร่างกายให้แข็งแรงด้วยอาหารและอากาศอันมีประโยชน์ และออกกำลังกายพอสมควร ทรงสอนให้ทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดเหมือนการทำใจให้แจ่มใสชื่นบาน บุคคลผู้ไม่มีโชคมีร่างกายแข็งแรงมีใจแจ่มใส ย่อมมีความสุขฉันใด ผู้เว้นบาปทำความดีมีใจบริสุทธิ์ปราศจากธุลีคือกิเลสย่อมมีความสุขฉันนั้น การระลึกถึงธรรมเว้นบาปและทำความดีเพื่อธรรมอย่างนี้ท่านเรียกว่า ธรรมาธิปไตย ประการที่ห้าเมื่อเริ่มเว้นหรือละบาปในครั้งแรกๆอาจใช้วิธี ตะทางคะปหานคือการละเป็นครั้งคราว เช่นการเลิกสูบบุหรี่ ทีแรกๆอาจสูบบ้างเลิกบ้างเพื่ออย่างกำลังดู เมื่อเห็นว่ากำลังดีแล้วก็ลองเลิกติดต่อกันนานๆ ประการที่หก วิธีที่เลิกละอะไรบางอย่างติดต่อกันได้นานๆด้วยการข่มไว้ไม่ให้กำเริบท่านเรียกว่า วิขำพนะปหาน ตัวอย่างการข่มกิเลสด้วยอำนาจฌาน เหมือนศิลาทับหญ้าหรือเหมือนโรคบางอย่างที่หลบซ่อนอยู่ ไม่แสดงอาการให้ปรากฏภายนอก ประการที่เจ็ดการเลิกบาปโดยเด็ดขาดตัดรากทั้งปวงไม่ให้เกิดขึ้นอีก ทำลายด้วยอริยมรรคท่านเรียกว่าสมุจเฉทประหาร แปลว่าละโดยเด็ดขาด อันหนึ่งวิธีการละความชั่วหรือบาปธรรมทั้งมวล ย่อมดำเนินตามหลักคือ เห็นโทษ อาดีนวังปัสสติ บรรเทา วิโนเดติ จะให้สิ้นวยันตีกโรติ มิให้เกิดขึ้นได้อีกอนะภาวังกะเมติ พรรณนาวิธีละความชั่วมาพอสมควรแล้ว ต่อไปจะได้กล่าวถึงเรื่องประกอบหรือเรื่องอันเป็นเหตุให้พระศาสดาทรงแสดงธรรมนี้ พระธรรมเทศนานี้พระศาสดาทรงแสดงที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภพ่อค้าผู้มีทรัพย์มากมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องมหาทนวานิช พ่อค้าคนนี้เป็นชาวเมืองสาวัตถี มีทรัพย์มาก พวกโจรพยายามปล้นบ้านหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ เพราะการคุ้มกันรักษาแข็งแรงไม่ประมาท ต่อมาพ่อค้านั้นจะเดินทางไปค้าขายต่างเมืองด้วยขบวนเกวียนจำนวนร้อย เนื่องจากมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงประกาศให้ภิกษุทั้งหลายทราบว่า ตนจะเดินทางไปเมืองนั้นๆ ภิกษุรูปใดประสงค์จะเดินทางไปด้วยก็ขอนิมนต์จะไม่ลำบากด้วยข้าวปลาอาหาร ภิกษุจำนวนร้อยร่วมเดินทางไปกับพ่อค้านั้น พ่อค้าออกเดินทางแล้วไปพักอยู่ใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปากดง จัดแจงโคและเกวียนให้เรียบร้อยเพราะจะต้องผ่านดงที่มีอันตราย เขาพักอยู่สองสามวัน ได้ถวายอาหารแก่ภิกษุที่มาด้วยมิได้ขาด พวกโจรรู้ว่าพ่อค้าออกเดินทางไปค้าขายต่างเมือง จึงไปซุ่มอยู่ในดงเพื่อปล้นพ่อค้านั้น เมื่อเห็นพ่อค้าไม่เดินทางเข้าดงสองสามวันแล้ว จึงส่งลูกน้องคนหนึ่งให้ไปสอบถามดู ชายนั้นไปถามสหายของเขาคนหนึ่งในหมู่บ้านทราบความทั้งปวงแล้วมาบอกพวกโจร พวกโจรก็รอต่อไป ชายชาวบ้านคนนั้นเห็นพ่อค้าเป็นคนดีจึงบอกความที่โจรกำลังดักปล้นอยู่ในดง ขอให้พ่อค้ากลับเสียอย่าเดินทางต่อไปเลย พ่อค้าเชื่อบุรุษผู้นั้นจึงเตรียมตัวกลับบ้าน ทีนั้นลูกน้องโจรเห็นพ่อค้าไม่เดินทางไปทางนั้น จึงมาสอบถามดูอีก ทราบความแล้วไปบอกหัวหน้าโจร พวกโจรจึงพากันไปดักอยู่อีกทางหนึ่ง ชายชาวบ้านได้บอกพ่อค้าอีกด้วยความกรุณา พ่อค้าพิจารณาแล้วคิดว่าควรจะงดการเดินทางหยุดอยู่ที่นั่นจนกว่าแน่ใจว่าจะปลอดภัยจึงค่อยไป จึงประกาศให้ภิกษุทั้งหลายทราบว่า ตนไม่สามารถเดินทางต่อไปได้เพราะโจรคอยดักปล้นอยู่ พระคุณเจ้ารูปใดประสงค์จะอยู่ก็ขอให้อยู่กับตน รูปใดประสงค์จะไปก็ขอนิมนต์ไปเอง ภิกษุจำนวนมากขอกลับไปเมืองสาวัตถี เมื่อถึงเชตวนารามแล้วเข้าเฝ้าพระศาสดาทูลเรื่องราวทั้งปวงให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพ่อค้าผู้มีทรัพย์มากย่อมเว้นทางที่มีภัย มีโจรภัยเป็นต้น อนึ่งบุคคลผู้รักชีวิตย่อมเว้นยาพิษเสียฉันใด ภิกษุทั้งหลายก็เช่นกัน พิจารณาเห็นว่าภพทั้งสามเป็นเช่นกับหนทางที่พวกโจรซุ่มอยู่ แล้วควรเว้นกรรมชั่วทั้งหลายเสียดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า วานิโชวะพยังมัคคังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น อธิบายเพิ่มเติม ภพสามได้แก่หนึ่งกามภพ คือภพอันเกี่ยวด้วยกาม สอง รูปภพ ภพแห่งผู้ได้รูปฌาน สาม อรูปภพ ภพแห่งผู้ได้อรูปฌาน